พุทธังชีวิตัง เมปูเชมิ ธัมมังชีวิตัง เมปูเชมิ สังฆัง ชีวิตัง เมปูเชมิ พุทธัง วันทามิ ธัมมัง วันทามิ สังฆัง วันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริย คุณัง วันทามิ มาตาปิตุคุณัง วันทามิ พระไตรสิกขาคุณัง วันทามิ อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย กราบขอขมา ขออโหสิกรรม ต่อคุณพระรัตนตรัย กรรมใด ที่เคยล่วงเกินไว้ด้วยกาย วาจา ใจก็ดี ทั้งในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าทั้งหลาย กราบขอขมา ขออโหสิกรรมในกรรมทั้งหลายเหล่านั้น ทุกประการ ขอคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตลอดจนพระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ โปรดเมตตา งดโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยเถิด พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิพุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง สรณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมา ทิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมา ทิยามิ อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมา ทิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมา ทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนากำลัง บารมี องค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา บารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาล องค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตลอดจนบารมีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีดำ เป็นต้น เมตตา รวมกำลัง บุญกุศล บุญบารมีใดๆ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยสร้างมา ในทุกภพ ทุกชาติ เริ่มตั้งแต่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตาอุเบกขา หรือทัศบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีใดๆ รวมกำลัง สรณะทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ พระสงฆ์ ตลอดจนพระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ รวมกำลัง บารมี หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงพ่อปาน หลวงพ่อสิงห์ดำ รวมกำลัง ยกจิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน ยกจิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย เข้าสู่กระแสของจักรพรรดิ ธรรมใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยเข้าถึงแล้ว ในอดีต ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถระลึกรู้ถึงธรรมนั้น ฌานนั้น ญาณนั้น วิชานั้น อภิญญานั้น ได้โดยง่าย ฉับพลันทันใจ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด ส่วนธรรมใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยังไม่เคยเข้าถึง หากจะเป็นประโยชน์ต่อไปในภายหน้า ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าถึงธรรมนั้น ฌานนั้น ญาณนั้น วิชานั้น อภิญญานั้น ได้โดยง่าย ฉับพลันทันใจ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆ ปูเชมิ ขอให้เรานะครับหลับตาสังเกตลมหายใจเข้าและออกของตัวเองนะครับ ขณะที่สังเกตลมหายใจเข้าและออกของตัวเองนะครับ ถ้าลมละเอียด มากๆนะครับลอง บริกรรมในใจว่า นะมะ พะทะนะครับ นะมะ พะทะ ดีมากนะครับ เดี๋ยวตั้งจิตตามครูนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน น้อมกำลังบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยสร้างมา ในทุกภพ ทุกชาติ ขอน้อมถวายพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระธรรม พระอรหันต์พระยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาล องค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้า ในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอน้อมกำลังบุญนี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา น้อมบุญนี้ ถวาย พระต้นธาตุพระธรรมธาตุ น้อมบุญนี้ เพื่อต่อยอดพระพุทธศาสนา ขอน้อมกำลังบุญนี้ แผ่ไปให้ไพศาล ให้กับทุกดวงจิตทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล รูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ รูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิต ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิต อนุโมทนา ในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิต ของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแส ซึ่งพระนิพพาน ในกาล อันควรเถิด สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส พุทธัง อธิฐามิ ธัมมัง อธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมจิตอนุโมทนาบุญ กับผู้สร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมีในวันนี้ ในอดีตปัจจุบันและอนาคต ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล สาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมจิต อนุโมทนาบุญ กับผู้ที่สร้างทานบารมีในวันนี้ ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล สาธุ ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยสร้างมา ในทุกภพ ทุกชาติ ขอจงเป็นพลปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้โชคดี มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลก และทางธรรม เข้าถึงซึ่งพระนิพพานโดยง่ายในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ด้วยเถิด หากยังไม่ถึงพระนิพพานสักเพียงใด ขอคำว่าไม่มี จงอย่าบังเกิด กับข้าพเจ้าทั้งหลาย อีกต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้โชคดี มีความคล่องตัวทั้งทางโลก และทางธรรม มีเงินทองเหลือเฟือเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ โชคดีประสบพบเจอแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ค้ำชูอุดหนุนอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาทั่วโลก โดยฉับพลัน ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพาน ในกาล อันควรเถิด ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสุขภาพจิตและกายสมบูรณ์แข็งแรง ดีเยี่ยม มีสุขภาพดี จากภายใน สู่ภายนอก เซลล์ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วน ในร่างกาย ของข้าพเจ้า ขอได้รับการ ฟื้นฟู เยียวยาฟอกธาตุโดยอัตโนมัติ ตลอดทั้งลมหายใจเข้า และลมหายใจออก เพื่อให้เซลล์ และอวัยวะทุกส่วน กลับมามีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงสมดุลสมบูรณ์ เหมือนเด็กอายุ 20 ปี ไม่ว่าอายุของข้าพเจ้าทั้งหลาย จะเพิ่มมากขึ้นเป็นตัวเลขเท่าใด ก็ตาม นับจาก วินาทีนี้ไป หากข้าพเจ้า ตั้งใจทำสิ่งใด สามารถคิด และลงมือทำได้ในทันที ลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง มีวินัย ลงมือทำ ผ่านการเรียนรู้ และพัฒนาตนเอง อยู่เสมอ ลงมือทำ อย่างผู้ตื่นรู้ ผู้มีปัญญาญาณ ลงมือทำ อย่างมีความสุข จนความสำเร็จ ปรากฏขึ้น อย่างมหัศจรรย์ ทุกครั้ง ทุกคราไป ทรัพย์ใด สมบัติใด ที่ข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้า ได้เคยสร้างไว้ ในโลกนี้ จักรวาลนี้ หรือ จักรวาลอื่น ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ขอให้ทรัพย์เหล่านั้น สมบัติเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัว ข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัว ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าสามารถนำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มาสานต่อ ทั้งทางโลก และทางธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัว ข้าพเจ้าเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวข้าพเจ้า เป็นประโยชน์ต่อคนรอบตัว ข้าพเจ้า และเป็นประโยชน์ ต่อทุกดวงจิต ทุกรูปทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล นับจากบัดนี้ เป็นต้นไปเถิด ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้โชคดี วันนี้ และวันต่อๆไป โชคดี มีเงินหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านบาท หรือสกุลเงินอื่น เข้ากระเป๋าเงิน เข้าสมุดบัญชีธนาคารของข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อย่างง่ายดาย ในทุกๆวัน และทุกครั้ง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายต้องการ ตอนนี้นะครับขอให้เรานะตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่ตนปรารถนานะครับทั้งทางโลก และทางธรรม สำเร็จ เป็นจริง ปาฏิหาริย์ สำเร็จเป็นจริง ปาฏิหาริย์ สำเร็จเป็นจริง ปาฏิหาริย์ ด้วยอิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ พุทธัง อธิฐามิ ธัมมัง อธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ สาธุ ขอทุกคนนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตในวันนี้ แล้วก็วัน ต่อๆไปนะครับ